ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับพี่อุ้ยนะคะเจ้าของร้าน At One นะคะ สวัสดีค่ะพี่อุ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะดีค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะทางร้านพวกเรานะคะอยากจะรู้ว่าทางร้านนะคะมีเมนูอะไรบ้างคะที่เป็นแบบแนะนำเป็น signature อะค่ะ
อ่าถ้า signature ของร้านก็จะเป็นพิซซ่านะคะพิซซ่าเอ่อแป้งหนานุ่มค่ะแล้วก็จะเป็นปังชีส original แล้วก็จะเป็นไอติมปั่นจ้ะ
อ๋อค่ะพี่อุ้ยพี่อุ้ยได้แรงบันดาลใจอะไรในการเปิดร้านนี้คะ
แรงบันดาลใจก็คือว่าพี่ก็เป็นคนชอบทานอยู่แล้วค่ะแล้วก็เมื่อก่อนนี้ก็สรรหาทานกันมาเนาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยก็ทานกันมาแล้วก็เรามีที่อยู่ตรงนี้จะเป็นบ้านเราเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยปรับปรุงให้เป็นร้าน
อ๋อค่ะ
จ้ะอืม เพราะว่าร้านพี่ก็เปิดมาได้อันนี้ก็เข้าปีที่เจ็ดแล้ว
โอ้เจ็ดปีแล้วเหรอคะ
จ้ะ ใช่
ค่ะพี่อุ้ยแล้วแล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสถานการณ์โควิดนะคะพี่อุ้ยก็น่าจะทราบดีว่าหลายๆร้านก็ได้ปิดตัวลงหรือแม้แต่ปรับตัวไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะอยากรู้ว่าทางร้านของพี่อุ้ยอะค่ะมีการปรับตัวยังไงหรือเปล่าคะ
อ๋ออ่าสถานการณ์โควิดทางร้านของพี่ก็จะมีการปรับตัวก็คือว่าเขาให้ปิดหน้าร้านเนาะเราก็จะมีอ่าการร่วมกับพวกที่เขาเป็นออนไลน์อย่างเช่นอ่า GrabFood foodpanda อะไรอย่างเงี้ยจ้ะแล้วก็เปิดให้ลูกค้ามารับเองหน้าร้านแต่เราไม่ได้ปิดร้าน
อ๋อค่ะ
อา ใช่แต่เราไม่ได้ให้เข้ามานั่งเฉย
อ๋อไปนั่งไม่ได้แต่ถ้าสั่งไว้ก็
ใช่ๆเหมือนแบบว่าการโทรสั่งล่วงหน้าหรือว่ารับออร์เดอร์ข้างหน้าแล้วก็รอแต่คือลูกค้าไม่ได้เข้ามานั่งในร้านแค่นั้นเองจ้ะ
ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นไหมคะหลังจากที่
อา
ช่วงโควิด
ถ้าในช่วงโควิดเงินสดหน้าร้านจะน้อยจ้ะก็คือจะได้เกี่ยวกับพวกอ่า foodpanda GrabFood เนี่ยได้เยอะ
อ๋อค่ะส่วนมากก็จะได้ไปทางพวกไรเดอร์
ใช่ทางทางออนอ่าออนไลน์มากกว่าอาใช่ค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นหรือทำโปรโมชั่นอะไรบ้าง
อาใช่เพราะว่าร้านพี่เนี่ยจะเน้นโพรโมชันแต่ว่ามันจะเป็นแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์จ้ะโปรเสาร์อาทิตย์พี่ก็จะเป็นพวกแบบพิซซาจากถาดร้อยห้าสิบเก้าเหลือหนึ่งร้อยจะมีทุกเสาร์อาทิตย์อาใช่
แต่ อ๋อ แต่หนูไปส่องมาที่แฟนเพจนะคะเห็นแบบโปรโมชั่นแบบวันมาฆะวันวาเลนไทน์แบบเยอะมาก
อาๆ จ้ะ อาๆใช่เพราะว่าถ้ามันเป็นพวกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาโพรโมชันเข้าด้วยเพราะว่าการลูกค้าเนาะเขาก็อยากจะได้เอ่อราคาที่มันแบบอ่าเหมือนเป็นราคาโปรอย่างเงี้ยจ้ะเขาก็จะเข้ามาหน้าร้านเยอะใช่
ใช่ อ๋อค่ะ
ก็เลยก็เลยเล่นเล่นโพรโมชันพวกวันวามาฆะวาเลนไทน์เดี๋ยวก็จะมีสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เล่นทุกโปรจ้ะแต่ว่าโพรโมชันพวกนี้คือพี่ก็จะเป็นคนคิดเอง
อ๋อเป็นทางร้านเป็นคนคิดเอง
อา ใช่ค่ะพี่คิดเองทำเองอะไรอย่างงี้ก็โปรง่ายๆจ้ะเป็นโปร combo set อะไรอย่างงี้มากกว่า
อ๋อ
จ้ะ
ในช่วงนี้มีโครงการทางรัฐบาลทางร้านได้มีเข้าร่วมโครงการบ้างไหมคะ
ทางร้านเข้าร่วมทุกโครงการเลยจ้ะเพราะว่ามันจะเปิดโอกาสให้ร้านด้วยเนาะอย่างแบบเราชนะคนละครึ่งอะไรเงี้ย เราจะได้ยอดขายจากตรงนี้เยอะ
วันนี้ก็จะมาใช้ของรัฐบาลเหมือนกัน
<laughs> ใช่จ้ะเยอะกว่าเงินสดอ่าส่วนมากลูกค้าเขาก็มีทางเลือกด้วย
ใช่ค่ะทำมันก็เป็นการกระตุ้นยอดขายให้เราด้วย
ใช่ใช่ก็ถือว่าอยู่ได้ในยุค
ถ้าคนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะอยากเดินทางมาทานอาหารที่ร้านพี่หรือสามารถเดินทางมาที่ไหนได้และมีช่องทางการติดต่ออย่างไรบ้างคะ
จ้ะร้านพี่ก็จะอยู่หัวสะพานรัชดาค่ะอยู่ตรงข้ามขนมจีนป้าบุญศรีเนาะก็คือว่าอยู่เส้นถนนคนเดินกาดกองต้าเลยค่ะหาง่ายจ้ะแล้วก็ช่องทางการติดต่อก็จะมีอ่าแฟนเพจ Facebook ค่ะ At One กาดกองต้าจ้ะ ก็เข้ามาแล้วก็ทักใน inbox ก็ได้อยากจะสั่งอะไรก็
ค่ะขอบคุณนะคะพี่อุ้ยนะคะที่มาให้เกียรติมาสัมภาษณ์นะคะให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับประสบการณ์การแก้ปัญหานะคะในช่วงยุคโควิด สิบเก้า ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
หลังจากที่ได้ไปสัมภาษณ์ร้าน At One กาดกองต้านะคะ ช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ทางรัฐบาลมีนโยบายไม่ให้นั่งทานที่ร้าน ทางร้านได้ใช้กลยุทธ์การเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย โดยเข้าร่วมกับ GrabFood Foodpanda ทำให้กิจการมียอดขายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทางร้านได้ทำการโฆษณาสินค้าผ่านทางเพจ Facebook พร้อมทั้งทำการส่งเสริมการขาย โดยการลดราคาและแถมสินค้าอย่างเช่น ทุกวันจันทร์เมนูเครื่องดื่มจะใช้กลยุทธ์ หนึ่งแถม หนึ่ง และทุกวันเสาร์อาทิตย์จะมีโปรลดราคาพิซซ่าจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือ หนึ่งร้อย บาท และทางร้านได้เข้าร่วมโครงการรัฐบาลคนละครึ่งและเราชนะ จึงทำให้กิจการมียอดขายเพิ่มขึ้น และกิจการสามารถดำเนินกิจการในช่วงโควิด สิบเก้า ต่อไปได้ค่ะ